الحمد لله الحمد لله الذي بشر المؤمنين بالنعيم المقيم وأنذر العاصين من عذاب أليم. أشهد أن لا إله إلا الله العليم الحكيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. พี่น้อง อาลีจุมัด ผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และจะเดินรอยตามรอซูล ที่รักและเคารพยิ่งทุกๆคน เราทุกคน ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ ทั้งโลกนี้และการโลกหน้า ตราบใดที่เรายังไม่ใช้ชีวิต ยังผู้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเป็นเป้าหมายเดียว และเป็นเป้าหมายหลักของอันอิสลาม นั่นคือความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้า และละทิ้งในเรื่องของคำสั่งห้ามโดยสิ้นเชิง พี่น้อง อาลีจุมัด ที่รัก ทั้งหลาย ช่วงที่มันมีความสำคัญที่สุดในชีวิตของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ซึ่งมันสุดๆแห่งความสำคัญแล้วตรงนี้ เป็นช่วงชีวิตที่มีการ ชี้วัด เป็นช่วงชีวิตที่ มีการกำหนด ว่าเรานั้นจะเป็นผู้ที่ดีหรือเป็นผู้ที่ไม่ดี เป็นบุคคลที่ดีหรือเป็นบุคคลที่ไม่ดี ในนามของศาสนา นั่นก็คือช่วงสุดท้ายของชีวิต คือช่วงท้ายของชีวิต มันเป็นช่วงที่เราทุกคนน่ะ ตั้งข้อพิสูจน์ให้กับตัวเองได้ ตั้งข้อพิสูจน์ให้กับ คนอีกหลายๆคนได้ เพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่จะบ่งบอกว่าเรานั้นจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ในการเดินทางของเรา ต่อไป คือช่วงสุดท้ายของชีวิต เราอย่าได้หมายถึงว่า ถ้าเห็นว่าคนนี้เลย มันทำความดีเสียมากเหลือเกิน เราจะมาตัดสินให้กับเขาว่ามันต้องเป็นชาวสวรรค์แล้ว เป็นคนที่รับชัยชนะแล้ว หรือเราอย่ามาตัดสินกับแค่คนคนนี้เลย ในเรื่องของการประพฤติความชั่วของมันนั่นก็โอ้ย อย่างแรง ไม่เคยทำความดีให้เห็นเลยชาวนรกแน่นอน ย่าที่จะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ทรงห้ามปรามพวกเรา ลาตะญะบูท่านนบีบอก ลาตะญะบูพวกท่านอย่าได้สงสัย มินอามัลินอามิลิน จากอามันของผู้ปฏิบัติคนคนนี้ นั่นก็หมายถึงว่าคนคนนี้นะมันทำความดีโดยตลอดมาตั้งแต่เด็กๆ เราอย่าได้สงสัยเลยอย่า ได้ชี้ชัดว่าบุคคลคนนี้นะมันจะเป็นชาวสวรรค์แล้ว ไม่ได้ ฮัตตาตังซูรู มายุคตามะละหู จนกว่าเราจะต้องสังเกตจนกว่าถึงวาระสุดท้ายของเขา ว่าความดีที่เขาทำอยู่นั้นมันยังยืนหยัดกระทำอยู่ จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายหรือไม่ ตรงนี้ต่างหากเป็นเครื่องชี้วัดตรงนี้ต่างหากเป็นตัวชี้วัด ยกตัวอย่างง่ายๆว่าเราเนี่ยเป็นคนมายังมาตั้งแต่แรก15 ปีอยู่แล้วไม่เคยตกเคยเลย จะบอกว่าเรานี่สำเร็จแล้วก็ไม่ได้ นะบอกว่าเรานี่สำเร็จแล้วแหละ ในเรื่องของอาคิเราะห์ก็ไม่ได้ เพราะไม่ถึงเวลาที่จะทำการชี้วัดกันที่ ช่วงบั้นปลายของชีวิตช่วงสุดท้ายของชีวิตนะถ้าว่าเขายังยืนหยัดในเรื่องของการทำสมัยนั้นอยู่ตลอดนะจนกระทั่งว่าวักตูสุดท้ายเขาได้ละหมาดแต่เขาก็จบชีวิตไป นั่นบอกได้เลยว่าเขานั้นตายในฮุสนุลคอติมาเป็นคนที่ได้ตายในความดี เป็นคนที่จบชีวิตด้วยความดีแหละเพราะเขาทำความดีตลอดช่วงชีวิตเขา หรือไม่ก็หากว่าวันนั้นเนี่ยเขามาเคยทำความดีขึ้นมา แต่ไรก่อนทำความชั่วอยู่ตลอด วันนั้นเกิดสำนึกขึ้นมาได้ก็รู้สึกสารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขออภัยโทษจากอัลลอฮฺเสียในเรื่องของความผิดที่ล่วงเลยมาแล้วต่อไปข้าพเจ้าจะไม่มีทางทำผิดคำสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผิดคำสั่งของอัลลอฮฺเลย สารภาพผิดต่ออัลลอฮฺ ข่าววักตูสุดท้ายเขาก็มายังสุดท้ายเสร็จแล้วเขาก็นอนหลับไปการรับผ่อนนั้นก็นั่นแหละบอกได้คำเดียวว่านั่นคือบุคคลที่ตายไม่ดี นั่นคือบุคคลที่ตายไม่ดี ฮุสนุลคอติมะห์เลยสุดท้ายเขาก็ไปได้ดีที่สุดนะ บุคคลที่กระทำความชั่วมาตลอดก็เช่น บุคคลที่กระทำความดีมาตลอดก็เช่นแต่ต้องเอาตรงนี้เป็นตัวชี้วัด ต้องเอาตรงนี้มันเป็นตัวตัดสินเอาช่วงเวลานี้มาเป็นตัวชี้วัดให้กับเรา เรามายังมาตลอด เป็นคนทำอิบาดัตกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาตลอดบวชไม่หอนตกมายังไม่หอนขาด พอมาลองเจ็บลงวันน้อยหยุดปืด นี่เขาเรียกว่า ไม่ผ่าน เป็นเครื่องชี้วัดว่าบุคคลคนนี้นั้นเขาจะจากไปจากดุนยอไปนี้โดยไม่มีความผ่าน บางคนประจามสักสองทีนี่หยุดมายังเลย เพื่อถามว่าได้ไหมมายังอะไรสุดๆไม่ได้หมูมันย่อยว่านั่นแหละ เจ็บปวด เพราะการละหมาดการมายังหาเวลานี่อัลลอฮ์ไม่ได้ยกเว้นให้แก่ใคร ตราบใดที่คนนั้นยังมีสติสัมปชัญญะตราบใดที่คนนั้นยังไม่หลับและยังไม่ลืมเสียก่อน อัลลอฮ์ไม่ยกเว้นให้แก่ใครทั้งนั้น จะนอนเจ็บโอยโอยอยู่พันผือก็ดีพอถึงเวลาแล้วจะต้องมายังด้วยสิฟารดูเหมือนเขาตราบใดที่เขายังมีสติปัญญาอยู่ ฉะนั้นใครก็ตามที่จบชีวิตไปโดยไม่มีการละหมาดจบชีวิตไปโดยไม่มีการ ชดใช้แม้แต่ว่ากระตูเดียวจะต้องมีการชดใช้ต่ออัลลอฮ์ นี่คือการที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จ ความดีทั้งหลายที่เราได้เคยกระทำมาก่อนแล้วครับ เอาไม่อยู่ ว่ากระตูเดียวนี่เอาไม่อยู่เลย จะต้องชดใช้แล้วแหละในเรื่องของวักตูนั้น พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ฉะนั้นเราจะต้องระวัง ในชีวิตบั้นปลายของเราให้ถึงที่สุด ในบั้นปลายชีวิตของเราให้ถึงที่สุด และเราอย่าได้ตั้งความหวังว่ากูขออย่าราต่อแค่ที่ตายไม่ได้เหมือนกัน เพราะไม่รู้ว่าเราจะตายต่อใด บางคนเจ็บอยู่เป็นปีบางคนเจ็บอยู่1 วันบางคนเจ็บอยู่ชั่วโมงหนึ่งบางคนนอนหลับหลบได้กับไว้ เพราะไม่มีใครรู้ได้ ฉะนั้นเราจะต้องรีบเร่งในการปฏิบัติรีบเร่งในเรื่องของการกระทำ เพื่อเราจะเดินทางไปพบกับความสุขและเดินทางไปพบกับความสำเร็จที่อัลลอฮ์จะมอบให้กับเราในวันอาคิเราะห์สูงสุด ท่านนบีบอกไว้ตอนนึงว่าอัสลาฮูดุนยากุม พวกท่านจงปรับปรุงในเรื่องของปัจจัยยังชีพในเรื่องของดุนยา ปรับปรุงคือทำไปเรื่อยๆก็พอแล้วแต่ให้มันก็ดีขึ้นดีขึ้น นั่นปัจจัยในเรื่องของดุนยา นะ วะมะลุลอาคิเราะห์วะมะลุลิลอาคิเราะตีและท่านจงอามานจันจงปฏิบัติในอามาลันของอาคิเราะห์นั่น กานะกุมตะมูตูนะกอดัน เสมือนหนึ่งกับท่านจะตายต่อโผกนี้ ต่อโผกฉันจะไม่ได้โยแล้วแต่ต้องรีบทำแต่ยังด่วนๆเลย นั่นมันเป็นวิธีแก้ไขให้กับตัวเรา ในฐานะผู้ที่มีความศรัทธาในฐานะผู้ที่มีความเชื่อ ต่ออัลลอฮ์และเชื่อต่อรอซูล ฉะนั้นเรียนย้ำกับพวกเรา ว่าพันผือก็ต้องดูแลตัวเอง ดูแลคนใกล้เคียงและดูแลสังคม ตอนนี้ละเลยกันไม่ได้สามประการ ถ้าสามารถที่ดูแลตัวเองได้แล้วต้องดูแลคนใกล้เคียงถ้าดูแลคนใกล้เคียงแล้วต้องดูแลกันสังคม ช่วยกันเตือนช่วยกันบอกช่วยกันเหลาช่วยกันกระชากช่วยกันหลากช่วยกันดึงให้เขาบุคคลเหล่านั้นได้เข้ามาสู่ความดี เพื่อเตรียมไปพบกับวาระสุดท้ายของชีวิตของเนี่ย เราจะทิ้งดูได้ไม่ได้ เราจะแลเฉยๆไม่ได้บางที คนเราเนี่ย พอเกิดลมเจ็บเกิดไม่บายขึ้นมานั้นขึ้นอยู่กับพี่เลี้ยงกัน เพราะคนเจ็บนี่ละมันจะมุกมุนอยู่กับเรื่องของความเจ็บของตัวเอง เลยไม่นึกถึงไม่ยัง โลกหรือว่าล้านหรือว่าคนที่ดูแลที่เรียกว่าพี่เลี้ยงของคนป่วยจะต้องช่วยแหละ ช่วยให้เขาได้มายังนี่มันหรือกัน ช่วยให้เขาได้มายังวะ เพื่อเขาจะได้ไป โดยดี ไม่ได้ไปในชั่ว นั่นนี่บางคนพอลูกบอกว่าคนเจ็บกันนี่เมื่อกันในคนแต่ว่ามันจะไปไม่ดีเลยก็ พอลูกบอกว่าไปมายังได้เลยก็ว่ากูอันละ กูมายังมาตาแรกแรกแรกนู่นพ่อเลย นี่กูไม่รอดเลย ถ้าดังเสียงออกมาในโลกนี้แสดงว่านั้นคือถูกปิดกั้นในเรื่องของความดีเสียแล้ว บุคคลคนนั้นได้ถูกปิดกั้นในเรื่องของความดีเสีย จันภาระหน้าที่ในช่วงนั้นนั้นเป็นภาระหน้าที่ของผู้เป็นโลกของผู้เป็นหลานที่จะต้องคอยดูแล เอาใจใส่ ผลักดัน ช่วยชี้นำที่บอกให้กับ คน พ่อแม่ของเราที่กำลังแก่ชราลงที่กำลัง กลายเป็นคนเจ็บคนป่วยลงตราบใดที่เขายังไม่สิ้นสติที่นั้นเราต้องเตือนให้เขาละหมาดต้องเตือนให้เขามายัง เพราะว่าเขาจะได้ไปดี ในครั้งสุดท้าย ก็เรียนเพื่อเป็นการเตือนกับพวกเราทุกคนเตือนตัวเราเองและเตือนกับพี่น้องทุกคนในวันนี้ นะว่าความรับผิดชอบในเรื่องของการละหมาดนี่มันสูงสูงมากๆสูงจริงๆที่ทุกคนจำเป็นจะต้องรับผิดชอบ ตัวนี้แหละเป็นตัวตัดสินความทั้งหมด ให้กับมนุษย์เรา เพราะละหมาดมันมีความสำคัญ หลักการของการอิสลามทั้ง5ประการนั้นถูกฝังอยู่ในคำว่าละหมาดทั้งสิ้นคำว่าในบัญญัติทั้งหมด แม้แต่ชะฮาดะห์ การกล่าวปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดแล้วนอกจากอัลลอฮ์และข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่านบีมุฮัมมัดจึงเป็นศาสนาทูตแห่งอัลลอฮ์นั้นอันนี้อัลลอฮ์บัญญัติให้เราทุกคน จะต้องปฏิญาณวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5 ครั้ง นี่ไอ้ที่เรื่องที่มันได้นักเพราะอะไร แต่อัลลอฮ์ใส่ไว้ใน มายัง อัลลอฮ์ใช้คำปฏิญาณตนต่อในมายังหากว่าใครไม่มายังกันนั้นคือบุคคลที่ไม่ยอมปฏิญาณตนตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าอะไรที่ว่าแล้วกันครับ เนี่ยแต่ว่ามายังเป็นตัวตัดสิน มายังนี่เป็นตัวกำหนด ในชะตาชีวิตของเราต่อวันอาคิเราะห์ทุกโลก และข้อความเป็น เรื่องที่ทุกคนจะต้องเอาไปคิดในการทบทวน ไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอามิละศอลิฮังฟะลินัฟซิวะมันอาซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามินลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม